สวัสดีครับพี่น้องนางเอกบาสปัทมานันท์มาฮอดแล้วค่ะ ลองจากเพลงนี่
เพิ่นว่าให้30เพลงพุ่นนะ
30เพลงอัลบั้มหนึ่งเลยอีหลี
จักว่าสิจักเพลงแต่ว่าส่งไปเพิ่นหลายอยู่ค่ะเพิ่นว่าเบิ่งเวลาว่าซั่น
บ่บ่ พ้อกันแท้แน่นอนมื้อนี้
พอกันแท้แน่นอนไปขึ้นไปกวนกันนำบ่ค่ะ
ฮะ
ขึ้นไปกวนนำกันบ่นี่
บ่รู้เบิ่งก่อน
บ่แล้วแต่บ่ กะสิเจ้าน่ะตัว
<laughs> เออไม่ใช่บัวบ่อยู่เด้
มาอาศัยหมองนางค่ะมาหาหมองนาง
แน่นอนดี
ให้ลองเพลงนี่
เพลงผู้ใด เพลงหยัง ห้อยใจบังไฟแสนบอก
หัวใจมาไฟแสน
เยเล็กเยเล็กเยเล็ก เยเล็กน่าสิเป็นเยเล็ก นางเอกบาสปัทมานันท์มาฮอดแล้วพ้อกันแท้แน่นอนมื้อนี้นะคะ
เอาลองไปเพลงเจ้าไหมไปเอาไหม
เยเล็กเยเล็กเยเล็กอยู่ฟังพุ่น เพลงเยเล็กกันบ่ ห้อยใจบังไฟแสนบ่
แม่นมั้ง
เศร้าวะเศร้าเนี่ย
โอ้ยบ่ลองบ่ทันได้บ่ได้
บ่ เยเล็กเยเล็กเยเล็กอยู่ฟังพุ่น สาวยโสธร
ไปเอาอันสุดก่อนเด้อแต่มันไก่
เออไปไปไป
บ่หลายอย่างดอก
ปีนหัวขวามันนี่ก็ได้นี่ห้องบอกเขาใช้หัว ไปแล้วพี่น้อง หมอลำใจเกินร้อยมาแล้วนะคะ ไปไปไป ครับครับ คนหลายแล้ว มาแล้วพี่น้องนางเอกบาสมาถึงแล้วค่ะ